อ่ะ ไป ไป โอ้โหไม่ได้เลยโอ้โห
ถุงเท้าตัวเดียวเลยอ่ะ
มันไม่ใช่แค่ถุงเท้าไงมันใส่แบบ โอ้โหครบสูตรอันนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เมื่อกี้เก้นเข้ามาไอ้เกิ้มกินข้าวไปแล้วใช่ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่พาเพลินไปกินข้าวไปเอาชามไปให้แม่ดูยังจะนั่นกันอีกโอ๊ย แล้วใครพ่นสีใส่เกอร์เนี่ย ไปกินข้าวชามไปเอานี่ไป นี่แม่จะให้ดูมันไม่ใช่นางธรรมดาเห็นไหมเนี่ย โอ้โหมันเข้ามาแล้วป้าบอกนั่นน่ะมันเหม็นตัวเองอีกไปอาบน้ำกลับบ้านไปอาบน้ำเอาชามไปชามให้แม่ไม่ต้องไปสนใจพี่เน่าพี่เน่าพี่เน่าเข้ามานี่ นี่พาเพลินเอาชามไปให้แม่เอาอื้อก่อนนี่เห็นไหม
ตัวเดียวเลยอ่ะ
ตัวเดียวเลย
ไปเล่นอยู่ตัวเดียวอ่ะ
ไม่ได้ลูก บ้านไปอาบน้ำเลยเห็นไหมมอม โอเค เอาชามข้าวไปให้แม่เอาทางนี้ไปทางนี้ถือดีๆ ไป ไปเลย เดี๋ยวถอดเสื้อ เดี๋ยวลองใส่วิตามินก่อนเดี๋ยว อ่ะ เร็วไปมาสวัสดีค่ะ เอารถมาลุกก่อน ถอย ไอ้เน่าเน่ามากเน่ากว่าทุกครั้งเลยเนี่ยเน่ามาก ป้าเขาให้กินข้าวกันไปแล้วแล้วมาถูขี้โคลนตรงนี้ให้น้องดมเอก ไปเลย เมื่อกี้มันเข้ามาก่อนพาเพลินลงมาค่ะ ไปหิวน้ำก็เลยต้องให้เข้ามากินน้ำอันนี้ก็ เลอะด้วยเห็นไหมเนี่ยแม่อมไม่ได้ใส่ร้ายเห็นป่ะ แล้ววันนี้บ้านเราเต็มเลยไง มันไม่มีพื้นที่ให้มันอยู่แล้วเนี่ยใครก็ไปทำอะไรหัวปากไม่รู้ก็คิดว่าเป็นแผล เนาะ ห้ามแต่เกอร์มันจะไม่เอาตีนจุ่มไงมันจะแบบละเลียดละเลียดเอากินไป